สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พามาแซ่บนอกบ้านค่ะมากับน้องสาวน้องสาวเป็นตากล้องจ้าแต่ว่าบ่ให้น้องสาวออกคลิปนำนะจ้ามื้อนี้ถือกงำมาจ้าพี่น้องมีความรู้สึกว่าถือกงำ <laughs> มาหาน้องสาวยามใดเจอก็ต้องมากินร้านนี้ค่ะ ครัวแม่แช่มถนนพุทธมณฑลสายห้าอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะบรรยากาศดีๆอาหารอร่อยแซ่บ
แซ่บกันเลยจ้าพี่น้อง เริ่มกับเมนู เมนูแนะนำของทางร้านค่ะ ปลาช่อนโบราณโอ้เดี๋ยวเด้อสิเป็นแบบสมุนไพรโบราณโบราณมาแบบนี้เลยค่ะสิมีกุ้งแห้งมาพร้อมเด้อ่ะมันบ่หลงปากเนาะมันสิคำใหญ่เกินไป <laughs> อืมอืมสิคล้ายๆอันเมี่ยงคำเลยเนาะอืมเมนูที่เจ้ยชอบที่สุดของร้านนี้ค่ะ แกงส้มใต้อันปลากดคังหน่อไม้ดอง แล้วก็สิมียอดมะพร้าวมานำคือถ้าใครมาเจ้ยแนะนำให้สั่งเมนูนี้นะคะสำหรับครัวแม่แช่มลูกเบิ้งยอดมะพร้าวอ่อนหน่อไม้ดองปลากดคังมาทุกเทื่อต้องสั่งทุกเทื่อค่ะในส่วนของกบทอดน้ำปลาของกดน้องแอร์ร้านนี้ทำมาแบบพรีเมียมมาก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 เห็นใช่ไหมดูอืม
อืม Just
ขาตัวยังไงกินแบบว่ากินกับน้ำจิ้มน่ะ น้ำปลาที่เขาราดมาหลังจากทอดกบนะคะอ๋อก็แบบที่สุดที่สุดที่สุดเลย <laughs> ตัว
ไหน
หอยแครงลวกอันนี้เมนูโปรดนะหลันแฟนตุกตักพ่อน้องแอน้ำจิ้มซีซาดมากแล้วก็หอยไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เวลาหนามาเขาสั่งกันแบบหลายจานเลยเนาะ ซูชิปลาทูร้านนี้เด็ดค่ะ
กุ้ง
บอแมน
อ๋อ
ซูชิปลาทูอ่ะเมนูเด็ดของร้านเพิ่น แต่ถ้าอ่ะสิเปลี่ยนจากชูชีปลาทูอ่ะเป็นชูชีกุ้ง
มันกินง่าย
น้ำชูชีเหมือนกันใช่ใช่ใช่แมน แล้วอร่อยมากกินชูชีร้านไหนก็ไม่เหมือนร้านนี้ แนะนำอีกเช่นกัน จ่ายเงินเองนะคะทางร้านไม่ได้จ้าง อืม ถ้าเทียบกับทุกๆเมนูเนาะ ส่วนตัวนะ อันนี้อันดับหนึ่ง อันหนึ่งก็อันนี้หนึ่งหนึ่งมาแล้วกัน อืม นอกนั้นแซ่บทุกอย่าง แซ่บมากแซ่บแบบว่าถ้าถ้าเกิดมาหาตุกถ้าต้องมาร้านเลยเนาะต้องมาคั่วแม่แช่มค่ะ
ใช่ แล้ว
สตอผัดกุ้งเมนูนี่น้องสาวมากินหรอก แฟนน้องสาวก็เป็นผู้ไปกิน แต่ว่าเจ้าของมักอะ แซ่บ อืม อืมผัดฉ่า อ๋อรสชาติจัดจ้านมาก จัดจ้านนี่ดีอืมพริกไทยอ่อน ต้องกินแบบนี้เลยเด้ ผัดฉ่าร้านนี้ทำถึง มีทั้งทะเลมีทั้งปลากดข้างอันนี้เขาสั่งผัดฉ่าปลากดข้างมาตุก
ใช่แล้ว
อืม อืม มันแซ่บทุกอย่างอันนี้ รู้สึกมือหยิบ หวาน โอ้ยกระเฉดไฟแดง ยอดอ่อนพรีเมียมทุกเห็นยอดอ่อนมั้ย ผัดออกมาสุกพอดีพอดี มันไม่ใช่หรอกนะอ๋อแวว โอ้แววเสียงสบายก็เป็นเช่นผสมกัน อ๋อ